สิบ ข้อดีของการออมทองกับ YLG Gold Saving เปิดบัญชีออมทองกับ YLG นั้นดีอย่างไร มาดูข้อดีที่คุณอาจไม่เคยรู้กันค่ะ ข้อดีข้อแรกนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนก็สามารถซื้อทองคำได้ ข้อที่ สอง ลงทุนน้อยใช้เงินเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สาม ซื้อทองสะดวกบนมือถือ ไม่ต้องไปต่อแถวซื้อทองแบบเดิมอีกต่อไป ข้อที่ สี่ เวลาขายทองก็สะดวก ในยามที่ทองปรับราคาขึ้น ไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านเพื่อไปขายทองแบบเดิมๆอีกนะคะ ข้อดีข้อที่ ห้า แลกรับทองจริงได้ทันทีเมื่อออมครบ หนึ่ง กรัมขึ้นไป มาต่อกันที่ข้อดีข้อที่ หก กันค่ะ ถอนทองง่ายใน สาม วันทำการ สามารถมารับทองเองได้ที่สำนักงานใหญ่สาทร หรือใช้บริการจัดส่งถึงหน้าบ้านโดยไปรษณีย์ไทยค่ะ ข้อดีข้อที่ เจ็ด การออมทองเก็บไว้ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากอัตราเงินเฟ้อได้ด้วยนะคะ ข้อดีข้อที่ แปด ออมทองได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลย ข้อดีข้อที่ เก้า ราคาซื้อขายก็ยังเป็นราคาเรียลไทม์ Gold Spot ข้อดีข้อสุดท้าย ข้อที่ สิบ เปิดบัญชีออนไลน์พร้อมออมทองได้ทันที เปิดปุ๊บสามารถออมทองได้ปั๊บค่ะ สนใจเปิดบัญชีออมทองออนไลน์ คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี โกลด์ เซฟวิ่ง ดอท คอม YLG Gold Saving ลงทุนน้อยเพียง หนึ่งร้อย บาท Start your future. Start saving gold with us.
ออมทองกับ วายแอล จี ลงทุนน้อยเพียง หนึ่งร้อย บาท ออมได้ทุกที่ทั่วไทย ราคาเรียลไทม์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง